วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องน้ำหอมฟีโรโมนนะคะ มีหลายคนนะคะอยากที่จะทำน้ำหอมฟีโรโมน เพราะว่าคิดว่าน้ำหอมฟีโรโมนเนี้ยน่ะนะคะมีลักษณะพิเศษตรงที่มันช่วยดึงดูดเพศตรงข้าม แล้วก็เป็นจุดขายในเรื่องของเอ่อการดึงดูดในเรื่องของความรักในเรื่องของเพศนะคะในการใช้น้ำหอม วันนี้เราจะมาคุยกันว่าฟีโรโมนที่แท้จริงนั้นเนี่ยนะคะมันคืออะไร แล้วก็ มันทำได้ไหม เดี๋ยวมาคุยกันค่ะ แล้วฟีโรโมนที่ผสมอยู่ในน้ำหอมคืออะไร เราต้องอธิบายกันก่อนว่าในอดีตเนี่ยฟีโรโมนที่ เรานำมาใช้ในน้ำหอมเนี่ยเป็นฟีโรโมนที่มาจากชะมดนะคะ เป็นการไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำมันชะมดหรือเปล่านะคะ แต่เป็นฟีโรโมนที่สกัดมาจากสัตว์ ซึ่งในปัจจุบันนี้ไม่มีใครเขาทำแล้วนะคะ เพราะมันราคาแพงมาก แล้วก็ในปัจจุบันยังมีการต่อต้านนะคะ ไม่ให้นำสัตว์มาใช้ในการทดลองในเครื่องสำอาง หรือรวมถึงการใช้ส่วนประกอบต่างๆที่มาจากสัตว์นั่นเอง เพราะฉะนั้นในปัจจุบันฟีโรโมนที่เราใช้ในผสมน้ำหอม จะเป็นฟีโรโมนที่มาจากการสังเคราะห์ กลิ่นเลียนแบบฟีโรโมนของสัตว์ นั่นเองนะคะ เป็นกลิ่นสังเคราะห์ที่มาที่เลียนแบบขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลนะคะต่อ ฮอร์โมนมีผลต่อสมองส่วนจิตใต้สำนึกหรือเปล่า แต่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้ออกบทความมาในเรื่องของการใช้น้ำหอมฟีโรโมนนั้น ถ้ามีการโฆษณาเกินจริงถือว่าผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็แล้วก็ให้ผู้ใช้เนี่ยมีวิจารณญาณในการใช้น้ำหอมประเภทที่มีผสมตัวฟีโรโมนนี้อยู่ได้ ถามว่าใส่ได้ไหม ใส่ได้ แต่ ห้ามโฆษณาจ้า